สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะก็มาพบกับคุณผู้ชมทุกๆวันเสาร์ค่ะช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะก็วันนี้นะคะมีดิฉันวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์กนกอรมังกรประดิษฐ์ค่ะอาจารย์ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขากลุ่มวิชาการพยาบาลมารดาและทารกเนื่องจากวันนี้เป็นวันเด็กนะคะไม่ทราบอาจารย์เตรียมเรื่องอะไรมาคุยกับเราคะวันนี้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับถ้าไม่อยากมีลูกพิการแม่จะป้องกันได้ด้วยการกินโฟลิกอย่างไรนะคะซึ่งโฟลิกเนี่ยนะคะเป็นสารอาหารที่สำคัญมากเลยค่ะอาจารย์เนื่องจากว่าโฟลิกเนี่ยหรือโฟเลตนะคะจะเป็นวิตามินชนิดหนึ่งที่สามารถพบได้ในอาหารและโฟลิกอะค่ะยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างตัวอ่อนแล้วก็สร้างเม็ดเลือดด้วยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความพิการของทารกตั้งแต่อยู่ในครรภ์ค่ะ
ค่ะถ้าฟังอย่างนี้แล้วแสดงว่าถ้าแม่ช่วงตั้งครรภ์
ค่ะ
ไม่ได้กินโฟลิกหรือขาดโฟเลตเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะสำหรับผลกระทบนะคะจะเกิดกับทารกโดยตรงเลยค่ะเนื่องจากว่าในช่วง 3-5 สัปดาห์แรกอะค่ะทารกจะมีการสร้างระบบประสาทถ้าหากคุณแม่นะคะขาดสารอาหารชนิดนี้นะคะก็คือโฟลิกหรือโฟเลตนั้นนะคะจะเสี่ยงทำให้ทารกเกิดความพิการได้ทารกนะคะจะมีโอกาสเกิดภาวะ ไม่มีสมองนะคะหรือว่าไม่มีกะโหลกศีรษะได้สำหรับไขสันหลังนะคะก็จะเกิดภาวะไขสันหลังไม่ปิดค่ะ และในส่วนของเม็ดเลือดแดงนะคะก็อาจจะทำให้เม็ดเลือดแดงของทารกนั้นใหญ่หรือเล็กกว่าปกติค่ะซึ่งในอนาคตนะคะทารกยังมีโอกาสที่จะเกิดภาวะโรคหัวใจไขมันอุดตันนะคะคอเลสเตอรอลหรือความดันโลหิตสูงได้ค่ะ
ค่ะฟังแล้วนะคะก็ค่อนข้างสำคัญเลยนะคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาหารหรือว่าอาหารที่พบโฟเลตเนี่ยค่ะหรือว่าโฟลิกเนี่ยค่ะคุณแม่ควรจะรับประทานอาหารประเภทไหนบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะสำหรับอาหารนะคะที่มีโฟลิกสูงนะคะก็อย่างเช่นบรอกโคลีค่ะบรอกโคลีนะคะจะมีโฟลิกนะคะอาจารย์มากถึง
อื ม
26%เลยค่ะนอกจากบรอ้กโคลีนะคะจะมีผักโขมที่แนะนำคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะซึ่งผักโขมเนี่ยเขามีการตรวจมาแล้วนะคะว่าผักโขมมีโฟลิกมากกว่าบรอกโคลีถึง3เท่าเลยค่ะ
โอ อืม
นอกจากบรอกโคลีผักโขมแล้วนะคะสามารถทานไข่ซึ่งหาได้ตามท้องตลาดค่ะซึ่งไข่นะคะก็จะมีไข่1ฟองนะคะจะมีโฟลิกถึง 44 กรัมค่ะ นอกจากไข่แล้วนะคะยังมีผลไม้หรือว่าอาหารจำพวกอย่างเช่นข้าวโพดค่ะอาจารย์เราก็จะมีอะโวคาโดแคนตาลูปนะคะ
โอ้
เมล็ดทานตะวันถั่วแดงแล้วก็มะละกอด้วยค่ะอาจารย์นอกจากนี้นะคะคุณแม่คนไหนที่ชอบทานผลไม้รสเปรี้ยวนะคะยกตัวอย่างเช่นส้มนะคะก็ยังมีโฟลิกสูงด้วยเช่นกันค่ะ
โอ้ โอ้ คือฟังดูแล้วนี่นะคะอาหารโฟลิกเนี่ยหาได้ในท้องตลาดเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
แล้วอย่างข้าวโพดเราก็กินกันได้เกือบทั้งปีเลยไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะอาจารย์คะแต่ว่าบางทีเนี่ยอาหารอาจจะไม่เพียงพอนะคะอาจารย์
อาแล้วอย่างงี้ต้องอะไรเพิ่มด้วยไหมคะอาจารย์ถ้าอาหาร
ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะกรมอนามัยหรือกระทรวงสาธารณสุขเรานะคะก็จะแนะนำนะคะหญิงวัยเจริญพันธุ์หรือคุณแม่ท่านไหนที่จะเตรียมตัวนะคะก่อนที่จะตั้งครรภ์นะคะสามารถรับประทานยาเม็ดนะคะที่เป็น
อืม อืม อืม
กรดโฟลิกนะคะสามารถซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปค่ะโดยปกติแล้วนะคะเขาจะแนะนำนะคะให้รับประทานล่วงหน้าค่ะก่อนตั้งครรภ์อย่างน้อย3เดือนค่ะอาจารย์วันละ1เม็ดเท่านั้นเองค่ะและหลังจากที่คุณแม่ทราบว่าตนเองตั้งครรภ์แล้วนะคะ
อ๋อ
ก็จะไปฝากครรภ์แล้วก็ไปรับประทานต่อเนื่องได้ไปจนถึง12สัปดาห์แรกหรือว่า3เดือนหลังจากตั้งครรภ์เลยค่ะอาจารย์
อาจารย์คะอย่างนี้แต่ถ้าเรากินคือปกติถ้าจากอาหารคงไม่เป็นไรแต่ถ้าเราซื้อยากินเองอย่างที่อาจารย์แจ้งมาอย่างเงี้ยไม่ทราบมันจะมีผลเสียกับร่างกายไหมคะอาจารย์
ค่ะ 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 อาจารย์คะโดยปกติแล้วอะค่ะกรดโฟลิกมันเป็นเหมือนอาหารมันเป็นเหมือน เป็นวิตามินหรือว่าอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะอาจารย์ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วอะค่ะจะไม่มีผลกับร่างกายแต่อย่างใดถ้าหากมันมีปริมาณมากนะคะมันก็จะสามารถขับออกทางอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะได้ค่ะอาจารย์
อืม อ๋อ ค่ะเท่าที่ฟังแล้วนะคะเพราะฉะนั้นโฟลิกนี่ก็สำคัญสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มากๆเลย
สำคัญ สำคัญมากๆเลยค่ะถ้าคุณแม่ไม่อยากมีลูกพิการสามารถป้องกันด้วยการกินโฟลิกวันละ1เม็ดค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์กนกอรมังกรประดิษฐ์มากเลยค่ะก็อาจารย์มาคุยกับเรานะคะก็ในสัปดาห์หน้าอาจารย์ยังอยู่กับเราอีกค่ะก็เวลาหมดลงแล้วนะคะหากว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอหรือว่าต้องการติชมรายการค่ะก็แสดงความคิดเห็นเลยนะคะทาง Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะหรือทางอีเมลก็ได้นะคะที่ nuradio107.25@hotmail.com ค่ะวันนี้นะคะดิฉันวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์แล้วก็ทีมงานก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดนะคะพบกันใหม่วันเสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ